สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Orange Cat Sim นะคะ วันนี้แมวส้มก็มี mod ดีๆนะคะ มาแบ่งปันทุกคนค่ะ ซึ่ง mod ตัวนี้นะคะจะเป็น mod ที่ใช้สำหรับการเปลี่ยนแมปแผนที่ของ EA นะคะ จากแบบนี้เป็นแบบนี้นะคะ ซึ่ง mod ตัวนี้นะคะจะทำโดยคุณ 20th Century Plumbob นะคะทุกคน เรามาดูตัวอย่าง 5 แมปที่แมวส้มชอบที่สุดกันดีกว่าค่ะ แมปแรกก็คือแมปที่ชื่อว่า Chestnut Ridge นะคะ ซึ่งมากับภาคเสริม Horseland ค่ะ Henford on Bagley นะคะ เป็นแมปที่มากับภาค Cottage Living ค่ะ ซึ่งเป็นภาคโปรดของใครหลาย ๆ คนนะคะ ด้วยเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เครื่องแต่งกายที่น่ารักมาก ๆ นะคะ แล้วก็ระบบการเล่นที่หลากหลาย ก็เลยทำให้ทุกคนชอบนะคะ รวมถึงแมวส้มด้วยนะคะซูรานี่ซึ่งเป็นเมืองทะเลนะคะ ทุกคนปกติแบบจะมีแค่ทะเลแล้วก็ไม่มีเขียวๆใช่ไหมคะของทางตัวเกมนะคะ อันนี้ก็คือเขาใส่ต้นไม้แล้วก็ความละมุนมาให้เลย ซึ่งเป็นแบบที่มากับภาค Island Living นะคะ ใครชอบเมืองทะเลก็คือสามารถซื้อภาคนี้มาเก็บไว้ได้เลยนะคะ ไม่ใช่สิ เราไม่ต้องเก็บสิ เราต้องเล่นเนาะ เพราะว่าระบบการเล่นเขาก็สนุกมากเลยทุกคนมีนางเงือกแล้วก็โลมาด้วยซานไมชูโนซึ่งเป็นแมปที่มากับภาค City Living นะคะ ภาคนี้ก็จะเป็นการจัดเทศกาลต่างๆ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบคนเมือง Glimmerbook เป็นแมปที่มากับภาค Realm of Magic นะคะ ซึ่งเป็นภาคเวทมนต์นะคะ เป็นภาคโปรดของแมวส้มอีกภาคหนึ่งเลย แล้วก็กำลังเล่น challenge อยู่ด้วยนะคะ ใน Occult Legacy Challenge ก็เลยอินหน่อยทุกคน ความแสงเอยใด ความต้นไม้อะไรประมาณนี้คือสวยมากๆเลยค่ะ โดยวิธีการดาวน์โหลด mod นะคะ ทุกคนสามารถพิมพ์หา mod ใน Google ว่า Map Replacement นะคะ หรือว่าจะพิมพ์เป็นชื่อ Creator ก็ได้ค่ะ ซึ่งแมวส้มก็จะพิมพ์แบบนี้ค่ะ นี่นะคะเป็นชื่อของ Creator แล้วก็เป็นชื่อของ Map Replacement นะคะ ทุกคนกดค้นหาได้เลยค่ะ ก็คือถ้าค้นหาก็จะเจอเป็นอันแรกเลยนะคะ ทุกคนคลิกเข้าไปเลย จากนั้นก็จะมาที่ Patreon ของคุณ 20th Century Plumbob นะคะ ทุกคนนี่นะคะนี่คือหน้า Patreon ของเขา แล้วก็อันแรกนะคะ ทุกคนเขาก็จะบอกเลยว่าเขามีแมปอะไรบ้างนะคะ ที่ให้เราดาวน์โหลดได้เลย ซึ่งคุณคนนี้นะคะ เขาให้เราดาวน์โหลดได้ฟรีเลยค่ะ ทุกคนสามารถไปดูได้นะว่ามีภาคอะไรบ้างนะคะ จากนั้นทุกคนสามารถไปที่ Collection นะคะ แล้วก็ Map ตรงนี้เลย วิธีการดาวน์โหลดก็ง่าย ๆ ค่ะ ภายใต้โพสต์ของคุณเขานะคะ ก็จะมีเป็นลิงก์ดาวน์โหลดค่ะ ทุกคนสามารถคลิกได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะทุกคนก็ไปที่คอมพิวเตอร์ของตัวเองนะคะ มาที่ดาวน์โหลดนะคะ นี่ก็คือที่แมวส้มดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะคะทุกคน จากนั้นก็ไปที่ Document นะคะ แมวส้มใช้ PC นะคะทุกคนเป็น Windows เนาะ ก็จะมาที่แฟ้ม Electronic Art ค่ะ The Sims 4 แล้วก็ไปที่คำว่า Mod เลยนะคะ เราสามารถสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ได้นะคะ ทุกคนคลิกขวาแล้วก็ New แล้วก็โฟลเดอร์นะคะ นี่แล้วเราก็สามารถตั้งชื่อได้เลย ซึ่งแมวส้มนะคะ ตั้งชื่อไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แมวส้มตั้งว่า Map นะคะ แล้วก็เป็นชื่อของ Creator ผู้ทำนะคะ คลิกเข้ามาก็คือในนี้ก็คือจะเป็น map ทั้งหมดเลยที่แมวส้มได้ทำการโหลดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ถ้าใครเพิ่งดาวน์โหลดนะคะ คลิกเข้ามาก็คือในนี้ก็จะไม่มีพวก mod อะไรเลย เราสามารถคลิกไปที่ตรงนี้ใหม่ได้นะคะ ดาวน์โหลดแล้วก็คลิกขวาจากนั้นก็เลือก cut ค่ะ แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็กดวางได้เลยนะคะ mod ก็คือจะมาอยู่ตรงนี้แต่แมวส้มได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดกากบาทไป mod ก็จะมาอยู่ในนี้ค่ะ ก็คือเหมือนการติดตั้ง mod ธรรมดาเลยทุกคนง่ายๆแค่นี้เองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแมวส้มนะคะจะทิ้งลิงก์ Patreon ของคุณ 20th Century Plumbob ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะคะ ทุกคนสามารถคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็จะเด้งขึ้นมาหน้า Patreon ของคุณ 20 นะคะ ทุกคนสามารถไปโหลดได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าทุกคนไม่เข้าใจสามารถคอมเมนต์พิมพ์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้นะคะ เดี๋ยวแมวส้มจะตอบนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ เราจะได้มีแมปสวยๆกันเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แมวส้มในการทำคอนเทนต์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ